สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มาพ้อกันครับมื้อนี้วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับแนวทางฮานอยครับ โชค ชัชวาลนำมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ เป็นอย่างไรเมื่อวานนี่หมานในบ่น้อพี่น้องบ้านเฮา นะครับหลายท่านหลายคนขันตามเนาะ แต่คือสีโศกสีหมานกันอยู่เอาเบิ่งสถิติกันสะก่อนเมื่อวานนี่ครับ อ่าเมื่อวานนี้เอาแล้วเฮามาเบิ่งย้อนหลังกันซะก่อน เมื่อวานนี้ อ่าเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งสถิติเมื่อวาน อ่าเมื่อวานนี้วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ด อ่าน้อยพิเศษนะครับวันที่เจ็ดน้อยพิเศษ บนออกหกสองล่างออกศูนย์เก้า นะครับหกสองสองหกพี่น้องออกบน สำหรับน้อย พิเศษนะครับ ออกตัวกลับครับพี่น้องแต่ว่าเด่นศูนย์เจ็ดไว้ อ่าแต่ว่ากับเขาศูนย์อยู่เนาะนี่ศูนย์นะครับ ออกศูนย์เก้า เอาบานนี้ก็มาเป็น น้อยปกติ นะครับน้อยปกตินะครับ น้อยปกติออกบนแปดสองออกล่างซีซี นะครับ ถูกตรงๆครับเบียกเบิ้ลครับพี่น้องซีซี นะครับ สี่ สี่นะครับนี่ก็เป็นสูตรใหม่ของเรานะครับที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เนาะ นะครับ เอาต่อเป็นฮานอย วี ไอ พี ของเมื่อวาน ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้บนออกแปดหนึ่งล่างออกหนึ่งหก นะครับ ล่างออกหนึ่งหก หนึ่งหกนี่ก็ออก ออกตัวกะออกตรงๆเนาะหนึ่งหกนี่เนาะหนึ่งหกหกเนี่ยหนึ่งหกนะครับออกตรงๆล่างนะครับ แล้วก็ แปดหนึ่งบนนะครับออกตัวกลับ อ่านี่ในสูตรจะเป็นหนึ่งแปด พี่น้องพี่น้องเวลาพี่น้องซื้อพี่น้องก็ต้อง เวลาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ก็ต้องเลยกลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็กลับ นะครับ อ่าก็เท่ากับว่า วี พี เมื่อวานนี่เขาบนเขาล่างเนาะนะครับ อ่าสำหรับสูตรใหม่ เอามาว่ากันมื้อนี้ครับมาว่ากันต่อ วันนี้ฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยพิเศษเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับของมื้อวันที่แปดพฤษภาคม นะครับว่างวิ่งโหลดไว้ว่างเด่นไว้สี่กับหนึ่ง นะครับเลขเบิ้ลก็สิเป็นสี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับเลข ชุดเลขวินก็สิเป็นศูนย์ สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับตามนี้พี่น้อง นะครับนี่ว่างเลขชุดไว้สิบห้าชุด นะครับสามตัวก็ตามนี้ครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องนะครับสำหรับฮานอยพิเศษเนาะนะครับตามนี้แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาแคปหน้าจอไว้ครับ อ่าต่อไปเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับ อ่าฮานอยปกติประจำวันที่แปด พฤษภาคมอ่าวิ่งโหลดไว้สามศูนย์นะครับเป็นเด่นเนาะ นะครับเป็นเด่น พี่น้องมัก อ่าสามกับรูดสามเลยก็ได้ครับมักศูนย์กับรูดศูนย์ไปหรือบ่มักสามมักศูนย์กับรูดตัวอื่นไป ครับให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งครับสามตัวก็ตามนี้แหละครับพี่น้องผู้ใดมักสามตัวก็ลองเล่นไป นะครับ เอา กลับมาว่ากันต่อไปบัดนี้ก็สิเป็น วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ วิ่งรูดไว้สองเก่านะครับเด่นสอง นะครับเด่นสองเก่าเนาะมันก็เด่นสองนะครับ อ่าเลขเบิ้ลก็สิเป็นสองสองเก้าเก้า อ่าสามโตก็ตามนี่แหละครับพี่น้องเอาไปเสี่ยงเบิ้ง อ่าแนวทางในชุดก็สิมีอยู่สิบห้า นะครับสิบห้าคู่สิบห้าชุดนี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเอา อ่ารูดสองไปกับสองไปเลยครับ อืมเก้าก็เป็นตัวร่องไป นะครับก็เท่ากับว่าให้เด่นเด่นสองเป็นหลักเก้าตัวร่องเนาะนะครับ วี ไอ พี อืมพี่น้องพิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังแรงใจกันครับ นะครับสามสามห้าน้อยเนาะน้อยปกติก็เด่นสามศูนย์ อ่าตัวเด่นหลักก็สิเป็นเลขสามอ่าตัวแรกสิเป็นตัวตัวเด่นหลักเด้อพี่น้องตัวแรก แล้วก็พิเศษพิเศษนี่ก็จะเป็นสี่หนึ่ง เด่นหลักก็สิเป็นตัวเลขสี่อ่าเป็นสี่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อ ให้กำลังแรงใจกันนะครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้พี่น้องเวลาลงคลิปพี่น้องก็สิบ่ได้ อ่าผิดพลาดนะครับเนาะติดตามพี่น้องให้กำลังแรงใจกันต่อไปมืออื่นพอกันไหมร่ำรวยร่ำรวย กดไลค์ก็กดแชร์กันให้ถูกหวยรวยเบอร์กันพี่น้องโชคดีทุกท่านเนาะมืออื่นพอกันไหมสวัสดีครับ
อยากมีคนรักกับเขาสักที อยากเห็นคน